สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องนะครับนอชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นนะครับสำหรับในหวยลาวที่ออกในวันจันทร์นะครับวันศุกร์นี้ก็เฮงเฮงปังปังนะครับโชคดีกันไปทั่วหน้านะครับใครน้อยๆเน้นๆนะฮะ8338นะครับแล้วก็ฟัน3วิ่งรูดฟัน3ตัวเดียวนะใครอยากได้ชุดน้อยๆงบน้อยก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเข้าบ้านเขียวนะครับเนาะเป็นกลุ่มแนวทางหวยเท่านั้นเด้อนะครับก็เข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับเนาะก็มาดูกันในนะครับวันจันทร์แล้วกันนะครับเนาะก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับสูตร2ตัวเนาะนะครับก็มีเข้าหลายสูตรอยู่นะครับ ก็มีหลายสูตรนะผมก็มีชุดเน้นๆให้อยู่เนาะนะครับนั่นแหละนะครับมีสรุปเน้นๆให้อยู่ นะครับหรือใครชอบสูตรไหนก็นำสูตรนั้นไปจับก็ได้เนาะนะฮะคนจะถูกซื้อเลขได้ก็ถูกนะฮะไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะครับก็ไปดูผลวันที่17ย้อนไปในวันจันทร์ที่17นะผลออกก็จะเป็นที่ใน3 3 8 4 5 7 9นะครับ ซึ่งจันทร์ก่อนหน้านี้นะครับ ออกทั้ง4 5แล้วก็79นะถัดมาเลขมันมักจะออกเหมือนกันนะครับย้อนไปจันทร์ในล่าสุดนะก็มีออก4 5เหมือนกันนะครับสลับในหวยในวันจันทร์เนาะนะครับเนาะ มีเคยออก4 5อยู่นะครับ มาดูในสูตรเลขวิ่งกันก่อนนะครับ ล่าสุดนี่ก็จะเป็นวันจันทร์ที่24นะครับ พฤศจิกายนเนาะปี68นะครับสูตรหวยวันจันทร์เนาะก็ใช้ได้เฉพาะในวันจันทร์นะครับเนาะมาดูในสูตรแรกกันก่อนนะครับ งวดก่อนนี่ก็มาใน เต็ม4เนาะในสูตรนี้ด้วยนะครับอันนี้เปรียบเทียบเลขนะฮะ วันจันทร์ให้ไปเบิ้ลนะมันมาออกในวันพุธเนาะ มาดูในสูตรแรกกันก่อนนะครับสูตรแรกก็จะเป็นในสูตรนี้ นะฮะ ผลออกนะฮะวันจันทร์ก่อนก็จะเป็นในที่ใน38 3 8 4 5 7 9เนาะ38อีกแล้วเนาะข้างหน้าตรงนี้แล้วก็มี7นะมา7มา2จันทร์ติดๆเลยนะครับเนาะนะครับก็ในล่าสุดนะฮะ24 มา4เนาะสูตรนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับก็จะไปเอาในวัน ข้ามไปเอาจันทร์ก่อนนะครับในหลัก10งวดก่อนนี่เป็น2 2 3 4เพิ่มแต้มล่าสุดเป็น8ก็จะเป็นที่เลข8แต่มาจากนี้ได้8นะครับ8 9 0นะครับนี่ก็ได้แล้วแค่นี้เลย ไม่ต้องไปบวกไปลบอะไรนะครับแค่เอา จันทร์ก่อนนะครับไปเพิ่มแต้ม8 9 0นะครับ8 9 0แน่นะฮะชุดแรก ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับ ครั้งก่อนนะครับก็2 3 4นะครับเหมือนกันนะมาในที่ใน4นะครับ3 3 8 4 5 7 9นะครับก็มาในที่ใน4ในตำแหน่งตรงนี้นะฮะ แล้วล่าสุดนะฮะวันที่24วันจันทร์นะครับ ก็สูตรนี้นี่ก็จะเอาในที่ในหลักแสน หลักแสนนะครับกับหลักหมื่นจับบวกกัน3บวกกับ8เป็น11นะฮะงวดก่อนก็เหมือนกัน3บวกกับ8เป็น11บวกด้วยเลขคงที่2ล่าสุดก็บวกด้วยเลขคงที่2เหมือนกัน นะครับก็จะเป็นในที่1บวกกันกับ2ก็จะเป็น3เพิ่มแต้มไปเป็น4นะครับลบแต้มมาก็จะเป็น2นะครับ ก็จะได้นะครับในที่ใน2 3 4ในสูตรนี้นะฮะ ก็จะเป็นในที่ใน2 3 4อีกแล้วนะ เพราะว่าข้างหน้ามันเป็น38เหมือนกันนะครับ สำหรับใน2สูตรนะฮะหรือจะจับ มาคู่กันก็ได้นะครับ ถ้าย้อนไปนะครับก่อนหน้านี้มันเคยมีหวยวันจันทร์นะที่ออก45ย้อนไปนะครับมี ออก45 45ล่างนะครับ จันทร์ก่อนออก45ล่าง นี่เลยนะครับ ย้อนไปในเดือนกุมภานะครับเคยออกนะครับ เนี่ยมันก็ออกคล้ายๆกันนั่นแหละนะฮะวนๆออกซ้ำๆอันนี้99 9 9 4 5 2 8ถัดมาเป็น0 5 0 4 1 1มีไหม4 5มีแต่5 4เนาะ อันนี้เป็น5 4ก็มีในเด่น4เด่น1แล้วก็ไปดูในที่ใน79นะครับ79หวยลาวนี่เคยออกมาอยู่นะ นี่ก่อนหน้านี้นะครับวันจันทร์81 8 1 6 2 7 9นะครับถัดมาเป็น3 6 2 5 3 2ทั้ง79แล้วก็45นะครับก็ไม่ได้มีเลขที่มันออกเหมือนกันเลยแต่ที่แน่ๆก็มีที่เด่น5เนาะ นะครับ ก็ลองนำไปดูเลยกันนะเดี๋ยวดูอีกว่ามันมีอีกไหมเนาะนะครับตอนนี้79 79ไม่มีมีแต่97เนาะ45ไม่มีมีแต่54นะฮะ ก็เลขมันออกวนๆซ้ำๆกันอยู่นี่แหละนะฮะมันก็คล้ายๆกันเนาะเลขออกเหมือนกันนะครับ162ตัวเดิม ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะนะฮะ สูตรหวยมีเข้าไม่หลุดเด้อนะครับเนาะ อ่ะ ถ้าดูในตำแหน่งตรงนี้ มันเหมือนกันมันจะออกเหมือนกันเลยแหละอ่ะโอเคนะฮะจับจุดแล้ว ก็ในหลักหมื่นเนี่ยมันเหมือนกันเลขที่ออกไม่ว่าจะเป็น45หรือ79ในงวดก่อนเพราะว่าครั้งก่อนเป็น4579เนาะ ก็9เนี่ยตรงเนี้ย9เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น0อ่ะมาเด่น0อันนี้เหมือนกัน หลักหมื่นก็ต้องหลักหมื่นเหมือนกัน1เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น2นี่ก็มา2เนี่ยมันมาในหลัก10ล่างเหมือนกัน นี่นะฮะ ก็แสดงว่าล่าสุดนะครับก็ต้องไปดูในหลักหมื่น ก็คือ8นะ8ถ้าเพิ่มแต้มไปก็เป็น9ก็แสดงว่า เด่น9ก็ย้ำว่าเป็นเพียงสถิติเท่านั้นเนาะบางทีหวยออกมานี่ก็อาจจะไม่มี9เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ เนาะชอบก็นำไปซื้อนะฮะนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับในตรงนะครับตำแหน่งตรงนี้นะฮะ นั่นแหละนะ9เนี่ยก็มีอยู่ในสูตรนี้ด้วย หรือจะซื้อนะครับในที่ ใน9ไหนดีอาจจะซื้อไปในที่ใน9 9 8 9 0 9 2 9 3 9 4นะครับ หรือเลือกไม่ได้นะครับว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับเข้าไปรับแนวทางกันได้คัดน้อยๆเน้นๆนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกับหวยวันจันทร์แล้วกันนะครับเนาะในสูตรหวยวันจันทร์นะก่อนหน้านี้ก็มีสูตรนะครับ2ตัวที่เข้าอยู่นะครับเนาะขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ